สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูออนอีกแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะ วิชาภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องการอ่านประโยคที่มีคำสระอะนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ นอหนู สระอ งองู ไม้โท อ่านว่านอองอนอง ไม้โทน้อง ต่อมาปอปลาสระอิ ดอเด็ก อ่านว่าปออิดอปิด น้องปิด ต่อมาปอปลารอเรือสระอะ อ่านว่าปอรออะประ ตอเต่าสระอู อ่านว่าตออูตู น้องปิดประตู ต่อมามีสระเอ สอเสือ สระอี ยอยักษ์งองู ตรงสระเอ สระอี ยอยักษ์ตัวนี้คือสระเอีย เวลาเราอ่านอ่านว่าสอเอีย งอเสียง ดอเด็กไม่หันอากาศงองู ไม่หันอากาศคือสระอะออกเสียงอะ ดออะงอดัง น้องปิดประตูเสียงดัง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคนี้อ่านว่า น้องปิดประตูเสียงดัง ประโยคต่อมานะคะ มีชอชิง ไม่หันอากาศนอหนู ชอชิง ออกเสียงชอนะคะ ไม่หันไม่หันอากาศออกเสียงอะ นอหนูเป็นตัวสะกด อ่านว่าชออะนอฉัน ต่อมาชอช้าง สระอบอใบไม้ อ่านว่าชออบอชอบ ฉันชอบ ต่อมารอเรือ ไม่หันอากาศ บอใบไม้ อ่านว่ารออะบอรับ ฉันชอบรับ ต่อมาปอปลารอเรือสระอะ อ่านว่าปอรออะประ ทอทหารสระอานอหนู อ่านว่าทออานอทาน ฉันชอบรับประทาน ต่อมาบรรทัดข้างล่างนะคะ มอม้าสระอะ อ่านว่ามออะมะ มอม้า วอแหวนแทนสระอัวนะคะ วอแหวนแทนสระอัว มอแมมอม้า แล้วก็วอแหวนงองูไม้เอกตัวนี้อ่านว่ามออัวงอมวงไม้เอกม่วง มะม่วง ต่อมาสระแอลอลิงสระอะ ตรงสระแอและสระอะนี่คือสระแอะนะคะ สระแอกับสระอะรวมกันเป็นสระแอะ ลอลิงเป็นพยัญชนะต้นอ่านว่าลอแอะและ ฉันชอบรับประทานมะม่วงและ ต่อมา มอม้าสระอะ อ่านว่ามออะมะ ลอลิงสระอะ อ่านว่ารออะละ กอไก่กับออ่าง กอไก่เป็นพยัญชนะต้น ออ่างคือสระอ อ่านว่ากออกอ เราจะอ่านเป็นประโยคได้ว่าฉันรอฉันชอบรับประทานมะม่วงและมะละกอ ต่อมานะคะ มีสระแอมอม้าไม้เอก อ่านว่ามอแอแมไม้เอกแม่ คอควายรอเรือ ไม้หันอากาศวอแหวน ตัวคอควายรอเรือคือพยัญชนะต้น ไม้หันอากาศกับวอแหวนอยู่ด้วยกันคือสระอัวนะคะ คือสระอัวนะ ไม้หันอากาศกับวอแหวนให้อยู่ด้วยกันคือสระอัว อ่านว่าคอรออัวครัว แม่ครัว ต่อมาซอโซ่สระอือ ไม้โท ตรงสระอือกับออ่างนะคะ สระอือกับออ่างคือสระอือนะคะ มันคือสระอือ สระอือกับออ่างรวมกันเรียกว่าสระอือ อ่านว่าซออือซือ ไม้โทซื้อ ต่อมาฟอฟัน ไม้หันอากาศกอไก่ อ่านว่าฟออะกอฟัก แม่ครัวซื้อฟัก ฟักอะไรดูซิยังไม่หมด ทอทหาร ออ่างงองู อ่านว่าทอองอทอง แม่ครัวซื้อฟักทอง ต่อมาสระแอ ลอลิง สระอะ สระแอ ลอลิง สระอะ ตรง ลอลิงคือพยัญชนะต้น สระแอกับสระอะ ก็คือสระแอะ สระแอกับสระอะรวมกันเป็นสระแอะนะคะ อ่านว่าลอแอะและ แม่ครัวซื้อฟักทองและ บรรทัดต่อมานะคะ มีผอผึ้งไม้หันอากาศกอไก่ อ่านว่าผออะกอผัก คอควายสระอะ อ่านว่าคออะคะ นอหนูสระอาไม้โท อ่านว่านออานาไม้โทนะ แม่ครัวซื้อฟักทองและผักคะน้า ยังไม่หมดนะคะ ต่อมาสระไอไม้มลาย ปอปา อ่านว่าปอไอไป ทอทหารกับสระอำนะคะ สระอำนะคะ ไอวงกลมข้างบนทอทหารกับสระอาเนี่ยรวมกันเป็นสระอำ อ่านว่าทออำทำ ต่อมาออ่างสระอา อ่านว่าออาอา หอหีบสระอารอเรือ อ่านว่าหออารอหาร อ่านเป็นประโยคทั้งหมดได้ว่า แม่ครัวซื้อฟักทองและผักคะน้าไปทำอาหาร สำหรับการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งหน้าด้วยกันนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูออนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ